คุณจะไปประกวดถวายบริเวณ
ปัจจัยทุกท่านด้วยกันประกอบไปด้วย คุณสุธาดา
พระเจ้า
ทางพิธี
มาหน้าหลังหลังหลัง เขียวมาก ยัดหน้าเดี๋ยวไม่เอา
มองไม่เห็นเราเลยอะ เยอะของเพื่อนไม่ไหว ร้อนเลย
หาโกนะ อย่าลืมบัตรไฟ
ไหนอะเราก็ยืนเคาะอยู่
ท่านที่สามค่ะเรียนเชิญคุณดวงดี
การที่ ดูคร่าวๆในเบื้องต้นน่าจะครบทุกท่านทุกคณะนะครับ
สัพพปา จันโทปนรโสยะธามณิโช วิวัจจันโตตาคายุโก ภวะสัพพิติโย วิวัจจันโตสัพพะโลโค วินาศสุขี ติ อายุโก ภวะสัพพิ ติโย วิวัจจันโตสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ติโน จัตตารโอธรรมา วันทันติอายุวันโน สุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเว นุภาเวนะพุทธรัต ธัมมรัตนังสังฆรัตนังเต เตโลภาสัพเพเตพยาสัพเพ อันตรายาสัพเพ อุปัฏฐวาสัพเพ เต ทุนนิมิตตาสัพพันตุอายุวัฏโกธนวัฏโก ยสวัฏโก พลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏ
สมาคมเจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดไตรมิตร วิทยารามนะครับลำดับนี้นะครับจากที่มนต์พระคุณเจ้าทุกรูป
ในโอกาสนี้นะคะขออนุญาตเอ่ยนามขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่ได้ให้เกียรติมาในวันนี้นะคะท่านแรกเลยต้องขอขอบพระคุณท่าน ดร.กฤษสุชินพลเสนค่ะท่าน ที่ได้มาเป็นพิธีกรร่วมนะคะพร้อมด้วยท่านผอ.สุบินทองน้อยค่ะ มายุรีวัยกิจอเนกอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสมุทรปราการค่ะขอบพระคุณไปยังท่าน ทุกท่านนะคะขอบพระคุณท่านเรวดีรัศมิทัศน์ค่ะ ขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะทุกท่านค่ะท่านปลัดวิมลมงคลเจริญค่ะท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านนะคะท่านรองสมหวังเกษมโกศินทร์ท่าน เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายค่ะขอบพระคุณท่านสำเนารัศมิทัศน์ค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางน้ำผึ้งค่ะนายกต๋องนะคะมาดูแลเราทุกวันนะคะย้ำเลยค่ะหนูอยู่ที่นี่ทุกวันเหมือนเป็นบ้านเลยท่านก็มาดูแลเราทุกวันนะคะท่านวัชนะคะท่านวิรัตศิโรดมค่ะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางกระสอบค่ะแล้วก็บุตรชายนะคะพี่เอกนะคะพี่เอกนะคะแล้วก็ยังมีทางด้านของท่านจรินเอี่ยมยันค่ะท่านนายกอ้วนนะคะ ท่านนายกเทศมนตรีตำบลบางพลีน้อยค่ะขอบพระคุณท่านนายกอ้อยวันดีเชยนาคค่ะส่งตัวแทนมาช่วยปฏิบัติหน้าที่เป็นอย่างดีนะคะขอบพระคุณท่านนายกวิคมสมใจค่ะท่านนายกอบตนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลบางด้วนค่ะ มาพร้อมกับท่านสจนะคะหลานชายก็คือท่านสจป๊อป ประกาศสิทธิ์สมใจค่ะ ขอบพระคุณท่านนายกหนุ่มวชิรเชษฐ์รุ่งธวัฒน์วงศ์ค่ะท่านนายกเทศมนตรีตำบลเทพารักษ์ค่ะถ้าหนูอ่านชื่อยังไม่หมดอย่าเพิ่งโกรธนะคะอย่าเพิ่งโกรธนะคะขอบพระคุณทางด้านของ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะคะทุกหน่วยงานค่ะกราบขอบพระคุณ และตอนนี้นะคะการแสดงโขนในชุดระบำดาวดึงส์กำลังจะสิ้นสุดลงค่ะขอชวนทุกท่านร่วมรับชมกันต่อนะคะขอบพระคุณท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการทุกท่านเลยนะคะพี่วันน้องอิ๋วนะคะอีกหลายท่านนะคะที่หนูเอ่ยไม่หมดนะคะมองไม่ทันจริงๆนะคะต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงค่ะขอบพระคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะคณะผู้บริหารนะคะขอบคุณท่านปลัดวิชัยชูเรนูค่ะขอบพระคุณ ท่านรองนายกเทศมนตรีนครสมุทรปราการค่ะท่านรองธนเศรษฐ์ดงวงยนต์ค่ะท่านรองสรวิทย์เต่าทองค่ะพร้อมด้วยท่านเลขาวสันต์ทองสุขมากนะคะท่านที่ปรึกษาชนิตาเกษมโกสินทร์ค่ะ ก็เป็นการเพิ่มเติมนะคะในชุดของระบำดาวดึงส์ค่ะ ขอบพระคุณคณะสมาชิกสภา เทศบาลนครสมุทรปราการทุกท่านนะคะ บางเมืองนะคะท่านเลิศชัยยั่งยืนค่ะ วันนี้ก็ยังมีข้อมูลค่ะสแกน QR code ได้นะคะ กับทางวัด
สมเด็จพระอมรินทร์ ปิ่นมงกุฎ ทรงวชิราวุธ ธนูศิลป์ รักษาเทวสีมา เป็นอาจิน อสุรินทรี ไม่มีทาง อสุริน อริ ไม่มีทาง อันอินทรประสาน สูง กลางเวหา สีหกกุมมา สะ เอ่ยชด มาลาลี ที่รถ เอ่ยมุกกระสัน มาลาลี ที่รถ เอ่ยมุกกระสันมุกเด็ดทองดา เอ่ยกนกพัน พุทธบก สุวรรณ ชาพูน มุกเด็ดทองดา เอ่ยกนกพันพุทธบก สุวรรณ ชาพูน ราชยานเวชยัน คำคง อลงกฎ พระแก้วคำคงอลงกฎ แก้วอ่อนสลวยเอ่ยช่วยชดแก้วอ่อนสลวยเอ่ยช่วยชด เรือขด ช่อตั้ง บัลลังก์ลอยรายรูปสิงห์ ยักยันสุบรรณจัก หิวเสียนหอย รายรูปสิงห์ ยักยันสุบรรณจัก หิวเสียนหอย ลง ราวาวับ ประดับหอยปลาแล้วแก้วคำ สะบัด เพียงด้วยสิ้นทองเทพบุตร ทั้งสี่ บริสุทธิ์ดังสีสัง มา เอ่ยกับประดับ มาลาลีอาจจะมี เอ่ยกับประดับให้รีบรุดสุดกำลัง เอ่ยดัง ลม
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงค่ะระบำดาวดึงส์ค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญนะคะนักแสดงตั้งแถวนิดนึงก่อนนะคะเรียนเชิญ
สวยเนาะ
เป็นไงกบ ขอท้ายเป็นเรียนสือ ครับ ร่วมบุญด้วยกันหน่อย